ขอเสียงปรบมือต้อนรับชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮ
สามสี่สวัสดีค่ะ คณะกรรมการชมรมทั้งสามท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดิฉันโรจนาพรทิพย์สว่าง Miss To Be Number One เอี่ยมเฮงปี สองพันสิบเก้า และกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไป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 
ท่านคณะกรรมการคะ
เอี่ยมเฮง Running Challenge โควิด สิบเก้า เป็นการออกกำลังกายโดยส่งผลวิ่งในแอปพลิเคชัน กิจกรรมนี้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ในการสมัครในการวิ่งและในการสมัครทางไลน์และส่งผลวิ่งผ่านทางแอปพลิเคชัน
สุดยอดไปเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ่าวผือพาเลาะ
ข้าเยอะ คักดะ
กักเนาะกักเนาะซุ้มเจ้า
ตาตะจุบเจ้า
สุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องคันบ่เห็นหน้าซุ้มมือเจ้ากินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จะเจ้า แม่นค่ะแม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
มื้อนี้บ่าวผือพาเลาะสิพามาเบิ่ง
อันซ่อม
เอ่อ น้องๆซ้อม การนำเสนอผลงานที่จะไปเอ่อซ้อมเพื่อเตรียมตัวนำเสนอผลงานที่ขอนแก่น
ซ่อม ระดับ ใช่ ปีที่ห้าค่ะ
ระดับภาค ยอดเพชรปีที่ห้านี่คือองค์กรหน่วยงานที่รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ใช่ปีที่ห้าเนี่ย ใช่ค่ะ
สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี
ใช่
แมนบอครับ
แมนค่ะแมนแล้วก็ถึงแล้วบอกเคย บอกเคยสิบ่แมนแมนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมอืมเป็นโครงการดี
ดีค่ะเรียกว่าโครงการเนี่ยใช่
เพื่อเยาวชน เพื่อทุกคน ให้ห่างไกลยาเสพติดเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเล็กน้อยซ้อมกันครับพี่น้องครับทีมงานนำเสนอ
อ่า
To Be Number One ประเภทสถานประกอบการขนาดใหญ่ครับ รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ห้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮง
สามสี่สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกิติยาพรแก้วเจนกลเลขานุการชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮงค่ะ สวัสดีค่ะคณะกรรมการชมรมทั้งสามท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดิฉันนางสาวประกายการแยกแสงเมือง Miss To Be Number One เอี่ยมเฮงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
กับผมนายจักริดลบโทก Mister To Be Number One เอี่ยมเฮงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ดิฉันโรจนาพรทิพย์สว่าง Miss To Be Number One เอี่ยมเฮงปี สองพันสิบเก้า และกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ท่านคณะกรรมการคะ สิบหก ปีในการดำเนินงานสนองพระปณิธานโครงการ พวกเราไม่เคยหยุดยั้งการทำงาน แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมาเยือน กิจกรรมของเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องภายใต้การควบคุมโรคระบาด โอกาสนี้ขอนำทุกท่านรับชมผลการดำเนินงาน ในรอบปีที่ผ่านมาในรูปแบบ วี ที อาร์ Presentation กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไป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 
ขอกำลังใจกับน้องๆค่ะ เราจะกิจกรรมตามกระแสสร้างภูมิและขยายเครือข่ายเอี่ยมเฮงโมเดลสู่กลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เกิดนวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ๆ ขอเชิญน้องหมิวเล่าหน่อยค่ะ
สิบหก
เอาใหม่ลูก
ท่านคณะกรรมการคะ สิบหก ปีที่เราดำเนินงานมา ชมรมเราเกิด สามสิบสอง นวัตกรรม สิบ องค์ความรู้และ หนึ่ง คู่มือค่ะ
ปีนี้ขับเคลื่อนนวัตกรรมอะไรบ้างครับ
เกิดสามนวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมแรก หล่อสวยใสกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ
อ๋อ การประกวด Mister and Miss To Be Number One เอี่ยมเฮง
ใช่ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นการคัดเลือกตัวแทนทำหน้าที่ร่วมกิจกรรมสนับสนุนช่วยเหลือชมรมตลอดปีค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ หล่อสวยใสมีจิตอาสา
นวัตกรรมที่สอง Folk Song To Be Number One เอี่ยมเฮงในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันโรคเราจัดกิจกรรมประกวด To Be เฉพาะสมาชิกภายในองค์กร มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน สิบ ทีม ทีมละ สาม คน กติกาบังคับแต่ละทีมกล่าวคำขวัญของ To Be Number One หรือร้องเพลงของ To Be Number One ครับ
และนวัตกรรมที่ สาม To Be Number One เอี่ยมเฮง Running Challenge โควิด สิบเก้า เป็นการออกกำลังกายโดยส่งผลวิ่งในแอปพลิเคชัน กิจกรรมนี้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า เราจัดกิจกรรมร่วมกับสมาชิกเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ในการสมัครในการวิ่งและในการสมัครทางไลน์และส่งผลวิ่งผ่านทางแอปพลิเคชัน เป็นการวิ่งสะสมระยะทาง มีสมาชิกสมัคร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และมีของรางวัลมอบให้ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมจ้า
กิจกรรมนี้สุดยอดไปเลยค่ะ เหมาะกับยุคโควิดที่เราจะออกกำลังกายตอนไหนก็ได้
เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ สุขภาพดีไม่พอแถมยังรับของรางวัลอีกด้วย แล้วผลที่รับจากสามนวัตกรรมมีอะไรบ้าง
มีเวทีแสดงความสามารถได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและพัฒนาทักษะชีวิตได้คนดีสู่สังคมยังไงครับ
แล้วด้านองค์ความรู้มีอะไรบ้างคะ
ปีนี้เกิด สอง องค์ความรู้ค่ะ หนึ่ง โรงเรียน To Be Number One เอี่ยมเฮง สอง ฟุตบอลยุวชน สิบ ปี สิบสอง ปี และ สิบสี่ ปีค่ะ
และประโยชน์ของด้านองค์ความรู้มีอะไรบ้างคะ
มีสื่อกระบวนการจัดการเกิดทักษะเพิ่มเครือข่ายสร้างกระแสในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
และเครือข่ายเราก็เกิดการช่วยเหลือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัจจุบันมีเครือข่าย สามร้อยหกสิบ แห่งค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ และกิจกรรมที่ลืมไม่ได้เลยคือ โครงการใครติดยายกมือขึ้น เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับชมรม To Be Number One จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วชมรมเรายังประสานงานกับสถานีตำรวจ โรงพยาบาลในการเฝ้าระวังบำบัดฟื้นฟูและส่งต่อ เรายินดีให้โอกาสกลับมาทำงานใหม่ค่ะ
เพื่อการทำงานเราจัดกิจกรรมปรับโครงสร้างศูนย์แก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว ให้กับสมาชิกได้อย่างต่อเนื่องชัดเจน เพื่อแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมเราบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิกชมรมในการจัดกิจกรรมปันสุขเติมน้ำใจด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สี่ร้อย แห่งครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดในปีที่ผ่านมาเราไม่สามารถจัดสัมมนาได้ แต่เราจะจัดสัมมนาขับเคลื่อนเครือข่ายชมรม To Be Number One ในจังหวัดนครราชสีมาทุกประเภท เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนในเร็วๆนี้ค่ะ
ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จนั้นเราต้องทำด้วยหัวใจจิตอาสาหรือร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบดูแลช่วยเหลือสังคมร่วมกันครับ
เช่นเดียวกับชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮง เราจะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน เพื่อสร้างบ้านเอี่ยมเฮงเอี่ยมสุข ให้มีความสุข มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยึดคำขวัญจะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ในบริบทเอี่ยมเฮงโมเดล ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แต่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  เสนอผลงานครับ ของชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮงครับนี่คือการซ้อมครับพี่น้องครับเพื่อที่จะไปทำหน้าที่นำเสนอผลงานระดับภาคที่ขอนแก่นนะครับ เพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ห้าครับนะครับของการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากติดตามบ่าวผือพาเลาะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ